And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ผมจำได้ว่าผมทำทีมรวมมามามาไว้นะครับนี่มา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 คืออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ บางคนอาจจะจำได้นะคลิปก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วนะครับเน่ นึกไม่ออกใช่ไหมนึกไม่ออกนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละคนนะครับ มาติเนสครับผู้รักษาประตูนะครับ มาติบ <laughs> มาโนลาส <laughs> มากอสเนี่ยแบ็กซ้ายมากอส นี่ก็มากอสนะ มากอสคาฟู แบ็กซ้ายแบ็กขวามากอสหมดนะครับ มาตุ๋ยดิ <laughs> มาตุ๋ยดินะ อ่ามาลุยาน มาลุยาน <laughs> มาขี่จักรยานครับ <laughs> และนี่เลย มหาเทพ ขาดไม่ได้ครับ มหาเทพนะ นี่ก็มาเหมือนกันนะ มหาเทพนะครับ คู่หน้านะครับ มาเที่ยว มาเที่ยวนะครับผมแล้วก็มาคัสนี่ เดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้นะครับ ไปป่วนใน matchday นะครับ โค้ชครับยังไม่หมดโค้ชผมคือมานะปิติวีระ <laughs> โค้ชก็มานะนะครับผมคุณมานะอะเดอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้นะครับไปป่วนใน matchday นะครับผม matchday ฮาเฮนะครับ matchday รอบนี้เนี่ยแหมเสียดายเนาะเป็นสโมสรนะครับสโมสรในบ้างนะที่ขึ้นต้นด้วยมามีไหม อันนี้ก็หมักเซยฮะไม่ใช่มามาเซยหมักเซยมันต้องหมักเซยเนาะเออก็ไม่มาซะทีเดียวมาดริดไม่ใช่มาดิดนะมาดริดนะครับหรือว่าแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์มันก็แหมก็เกือบมานะแต่ไม่มานะครับอันนี้ก็แมนเชสเตอร์มาไม่มาเหมือนกันนี่ก็มาดริดอีกมาดริดหนึ่งนะครับผมไม่มีมาเลยนะไม่มีมาเลยเอาอันนี้ดีกว่าแล้วกันมาเอาแชมป์ <laughs> มาเอาแชมป์มาเอาสี่แชมป์แล้วกันนะครับผม ลิเวอร์พูลจัดมา เออจริงๆมีตัวสำรองด้วยนะครับเดี๋ยวกดตัวสำรองให้ดูนะอวดตัวสำรองนิดนึงนะครับแต่มันจะเสียเปรียบนิดนึงนะถ้าเกิดนักเตะที่ไม่ได้อยู่ฝั่งลิเวอร์พูลอยู่ฝั่งเอ่อ home นะครับมันก็จะหัวตกแบบนี้นะครับนี่ตัวสำรองผมมีด้วยนะ ตัวสำรองมีมาต้านี่ครับผมมาโก้ <laughs> มาเลสนะครับ เอ่อเอ่อมารินอฟสกี้นะครับผมมาลาโดน่านะฮะแล้วก็มากันเยสนะ <laughs> อันนี้มาโกสอีกคนหนึ่งนะยอเรนเต้นะครับจริงๆมีมาในเกมอีกนะครับผมว่ามีอีกนะหลายคนน่าจะนึกออกนะครับเอาชุดนี้แล้วกันนะครับ เซนเตอร์เนี่ยไม่มีตัวสำรองแล้วใช้มาโนลาสไปไม่เป็นไรหัวตกไม่เป็นไรครับไปลุย ผมว่าเราเอามาลุยานนะครับไปเล่นเป็นกองหน้าเลยดีกว่านะครับแล้วก็เอามาคัสมาเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับผมจัดไป มาครับมาฮะรวมทีมมามามานะครับผม โดยคุณมานะนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน <laughs> จริงๆก่อนหน้านี้ผมใช้ชุดทีมมาลีนะทีมชาติมาลีนะครับผมตอนที่เกมเนี่ยให้เลือกโมเดลทีมชาติได้แล้วก็ทำคลิปสนุกสนุกป่วนๆฮาๆ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
นะครับวันนี้ก็มาทิ้งทวนหน่อยนะครับ อุตส่าห์ทำทีม ไว้
It doesn't get a whole lot better than this.
นะครับมาลองอี กรอบนึงนะฮะว่าจะฮาแค่ไหนใน
The conditions are utopian.
Matchday รอบนี้นะครับผมอ่ะ
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
รวบรวม สมาธิรวบรวมลมปราณครับ สู้กันให้เต็มที่ ครับเจอบาร์เซโลนา บาร์เซโลนา แค่โมเดลนะครับแต่ว่าทีม
Truly, this is pristine,
รวมๆกัน มานะครับ
and the uh, level of expectation.
เกเรตเบล โดน ทักทาย
Oh, good stop, it had to be.
ไม่ผ่านมาร์ ติเนสผมหรอก <laughs> มาร์ติเนสนี่คือตัวกวนเลยนะ
Oh, fine stop from the keeper.
ก่อนที่เราจะทำเกมบุก นะครับเราจะ
Yeah, I thought the keeper did well to retrieve that.
ต้องส่งบอลให้ ทั่ว
They work all week on that sort of situation, and he reacted very well then.
ทั้ง สนามก่อนนะครับอ่ะ back four ครบเลย <laughs> เราจะต้องถ่ายบอลให้สัมผัสบอลกันครบทั้งสิบเอ็ดคนก่อนนะครับมาตุ๋ยดิออกมาที่มาคัสครับ
Matuidi. Rashford.
มาตุ๋ยดิ
Matuidi.
ทางขวาอ้าวฉลับเว้ยฉลับฉลับอ่ะเก็บใหม่ เก็บใหม่เก็บใหม่เดี๋ยวยังไม่บุกยังไม่บุกครับเราจะต้องส่งบอลให้ครบก่อน
Battles to win it back. Matip. Cafu.
มาขี่จักรยาน จ่ายไปมหาเทพมา เที่ยวอ่ะมาลุยานได้บอลแล้วได้บอลแล้วบุกแล้วทำประตูเลยมาเที่ยวให้มหาเทพมหาติด
And here's Martial. Martial.
slipping shot ซะงั้น
Oh, just lacked a decent finish.
ได้ ทักทายก่อนเลยครับได้โจมตีก่อนเลยจาก
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
มหาเทพ ครับ บางคนบอกว่าเอพี่ดินการ์ดมันมายังไงครับก็มหาเทพไง มหาเทพไงเฮ้ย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 มากอสหลุด ติดมากอ สฝั่ง นู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับเบลมาอีกแล้วครับเอ้ยไม่ผ่านมาโลลาสเอ้ยไม่ผ่านเจติบนะวันนี้เราจะไม่เรียกเจติบนะเราจะเรียกว่ามานะฮะมามามาติบนะ
Very well to intervene. Matuidi. Lingard.
<laughs> double touch ใส่ฉันเลยมหาเทพแล้วให้ช่องนี้มา
Martial.
เซียวเอ้ยไม่ใช่มาเซียวดิมาเที่ยว
Oh, read, he sorted that out.
อ้าวดัก ได้
This needed to be better than that, and
มหาเทพงัด ไปมาลูยานโดนดักอ้าวบอมเหรอ
he knows it.
บอมเหรอบอมเหรอเรามีมาโน
He's looked long this time.
ลาสคอย
Manolas gets into the right position to intercept.
ดัก มาติบเก็บมาติบอ่าเราไม่เรียกเจติบนะเราจะเรียกมาติบนะวันนี้จะได้ครบเซตมานะครับมากอสให้ที่อ่ามาขี่จักรยานนะครับมาตุ๋ยดิ
Mkhitaryan. Liverpool are enjoying the lion's share of possession, but nothing yet to show for it.
นี่ มหาเทพโอ้โหเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ดีขอเกมลื่นๆหน่อยจะได้โชว์ได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ดัก ได้
That has to be more accurate.
โอเค เนี่ยลื่นพอได้อยู่พอได้อยู่เดี๋ยวต้องทดสอบครับต้องทดสอบยอกหน่อยโอ้ย
Lingard. As they might, they just couldn't get into an attacking area.
เออลื่น หรือไม่ลื่นนะต้องกด skill นะติดหรือเปล่านะครับเอ้ยมาขี่จักรยานม้วนได้มาตุ๋ยดีให้มาขี่จักรยานแล้วให้ที่มหาเท
Mkhitaryan. And it's Lingard.
พมาเที่ยวแทง ทะลุช่องมาเที่ยวหักหลบแล้วขวาลูกนี้
Well
มาเที่ยวจริงๆครับยิงไป
Oh, he's managed to get it all wrong.
เที่ยวไหนก็ไม่
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
เฮ้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่ เว้ย แพ้ชนะ ไม่รู้ครับเอาฮาไว้ก่อนนะบอกก่อน แพ้ชนะไม่สำคัญแล้วจัดทีมมาแบบนี้ไม่ได้สนใจว่าแพ้ชนะอยู่แล้วโอ้โหปั๊ม ปั๊มมหาเทพเสียบอลอีกแล้วมหาเทพโชว์เยอะไปหน่อยมหาเทพดักได้มา
Marcos Alonso cuts it out.
กอส ให้มหาเทพแก้ตัวโอ้ยไม่ได้อีกแล้วจับยาวจับยาวเอาคืนมาตุ๋ยดิอ้าวจ่ายติดว่ะจ่ายติดว่ะอย่าประมาททำไปเล่นโอ้โห
Fired from distance.
<laughs> หน้าคว่ำไป
He got away with one there.
เลย เฮ้ยเขาหงุดหงิดอะไรมาเนี่ยฮะ โมโหอะไรมามาเด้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 เปิดเข้ามาเลยเด้เปิดเข้ามาเด้เปิดเข้ามาเด้เปิดเข้ามาเด้อืมไม่มีอะไรครับโน
Bale has failed to find anyone.
พอมแพม ยังไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะแต่เล่นยังไงให้มันฮาดีเนี่ยนะ ไปมากอสไป ต้องโชว์หน่อยโชว์หน่อย มาขี่จักรยานเบิ้ลมามาตุ๋ยดิ
Mkhitaryan.
ไปมหาเทพ
Still, rather frustratingly, it is nil-nil.
เก็บให้มาขี่จักรยาน คืนมหาเทพใส่ double touch หนึ่งดอกโอ้ยมีขวางอีก
Lingard finds himself eased off the ball.
ด่านหนึ่งอ้าว บอลยังไปต่อได้อ้าวเสียกับเทนมันอีกแล้วเทนมันวางลูกนี้มา
Lingard really struggling to influence the game.
โนลาส
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
ถึงหัว ผมจะตกแดงนะครับแต่ว่าใจผมยังสู้
He badly needs some help here.
มาติเนสเดี๋ยวเต้นโชว์เลย <laughs> มาคัส ให้ไปที่ มหาเทพ
And it's Lingard.
มหาเทพดึงโอ้ยโดนเทนมันแล้วครับอ่าหัวขมำไปแล้วหัวขมำไปแล้ว หนึ่ง
Liverpool have it back and they can go again.
มาเที่ยว คืนมหาเทพข้างหน้ามีใคร double touch หนึ่งดอกแล้วมาอ้าวบอลปิ้นบอลปิ้นมาเที่ยวให้ที่มาลูยานมาลูยานนี่วิ่งถูตะข่ายโชว์เลย
Blood, blood draw.
<laughs> วิ่งเช็คตะข่าย หนึ่งศูนย์ ไม่ค่อยได้บอลครับแต่พอได้
Speed of thought, efficiency of movement,
โอกาสแล้วได้ประตูครับมาลูยาน
and certainty of outcome. Yeah, it looks simple, Peter, but it requires...
เสียดายไม่ได้ เปิดมงนะมารุยานนี่ตั้งใจมาเป็นกองหน้าให้เปิดมงนะเนี่ยไม่ค่อยได้จังหวะเปิดมงเลย
The first half is done.
นะครับจบครึ่งแรกไปครับหนึ่งศูนย์
There we are, off we go for half-time. Breakthrough did indeed come in the first half.
ทีมมาเอาแชมป์นะ ครับได้
And there has only been that one goal.
ประตูจาก มารุยานนะครับ
Very glimpses of some wonderful football and room in the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
พักครึ่ง ผมว่าเปลี่ยน สักคนหนึ่งดีไหม มาเที่ยวไม่ค่อยได้เรื่องแล้วมา เที่ยวไปเที่ยว
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
แน่เลยอ่ะ เอ อเปลี่ยนกองหน้ากองหน้าก็มี มาโก้มาโก้ก็ไม่ค่อยหน้าเขาไม่ค่อยขำเท่าไหร่มาโก้นะผมเอาคนที่หัวเราะอยู่ดีกว่านะครับนั่นก็คือมาเลส
Liverpool leading one nil at the break.
<laughs> ไปกองหน้าเลยมาเที่ยวออกไปนี่หัวเราะขำอยู่นะครับจัดลงสนามเลยไป มาครับเปลี่ยนตัวเดียวก่อนนะเดี๋ยวทีเด็ดนะครับอีกสองตัวอีกโควต้าอีกสองตัวค่อยว่ากันในช่วงท้ายเกมนะครับถ้าเจ้าของ ไอ ดี มาเจอคลิปนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่าหมั่นไส้ผมนะฮาเฮไปนะครับฮาเฮไป
Start of the second half. Liverpool carrying a one-goal lead.
นี่เป็นไง เป็นไงใครจะหยุดมหาเทพได้ครับนาทีนี้มาลูยานให้ที่
Mahrez
มาเลส อ่าแหมยังพิ้วเลยว่ามหาเทพอะ
cut out in the nick of time.
<laughs> มหาเทพผมเป็นบอลเงินด้วยนะ เวอร์ชั่นบอลเงินไง <laughs> เฮ้ยแต่ยังพิ้วเลยนะเออเกมลื่นๆแบบนี้แหละจะได้โชว์ง่ายๆหน่อย มาตุ๋ยดีดักได้มาลูยานเก็บได้มาเลสโอ้โหจับยาวอ้าวปิ้นปิ้นหัวขมำหัวขมำเก็บอือ เอาใหม่เอามาอ่ะอย่าอย่าอย่ามาเล่นหน้าประตูอย่ามาเล่นหน้าประตูอ้าวดักได้มหาเทพมหาเทพเหยาะเหยาะเหยาะแล้วแทงลูก นี
He's got through.
้ มาเลส
Now it's Mahrez.
fake shot ไขว้ขาแล้วคืนที่มหาเทพ ม้
Now can he finish?
วนกลับมาแล้วให้ไปที่มาคัสปั่นลูกนี้
Rashford.
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลูกที่สองลูกที่สองยังไม่มาครับอ่ะอ่ะอย่าจับยาวเดี๋ยวเสร็จมหาเทพเสร็จมาขี่จักรยานมาตุ๋ยดิ
Beautifully policed that midfield. The opposition have been
มาตุ๋ยดิ ของวนไว้ครับไปที่มาขี่จักรยานเบิ้ลเข้าไปท่านใน
handcuffed.
ครับมหาเทพอ้าวข้างหน้ามีว่างครับแต่ว่ามหาเทพจะขอโยกไปเองโอ้โห
And it's Lingard.
ทะลุไปสามร้อยกว่าคนนะเป็นไงล่ะแหมให้มาเลสทำเสียบอลไปได้
Mahrez showed plenty of zest at getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
อ้าวแล้ว วางวางมีมาโน ลาสหัวแดง ดักอยู่กลัวอะไรมาตุ๋ยดิ ออกไปทางซ้ายบ้างเดี๋ยวจะน้อยใจมาคัสเบิลไปมาลูยานตอกมาให้กับโอ้ยมหาเทพ
And the through ball is intercepted.
<laughs> อย่าหมั่นไส้ผมนะ
Brings it forward.
<laughs> ไปแล้ว
He gets past his man.
มหาเทพ fake fake โอ้โห
That's great defensive work.
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าหมั่นไส้
It
ผมนะทุกคนนะ
take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
ผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะอยากให้ทุก คนยิ้มได้นะแต่ถ้า
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with, and it wasn't.
เกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับข้าม ไปได้ครับ ถ้าชอบก็บอกได้ครับไม่ชอบก็ขออภัยด้วย เราอยากจะอารมณ์ดีนะครับโดยเฉพาะเจ้าของ
Gets wrestled off the ball.
ไอ ดี ถ้าเกิดว่ามาเจอ
Lingard.
ผมในคลิปนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมาเลสคืนที่มาตุ๋ยดิไปที่มหาเทพมหาเทพอีกแล้วโอ้ยนี่จะเอามหาเทพโชว์อย่างเดียวเลย
Fellaini. Sergio Ramos back. He spotted the run and played it through.
มา กอสวิ่งแซงเป็นไงล่ะ
Oh, good interception.
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Put paid to approximately.
ปั้นที่มหาเทพอย่างเดียวอะฝากไว้มาขี่จักรยานเบิ้ลไปมาเลสแล้วให้ที่มหาเท
It's Mahrez. He's left his man.
พ แผงฤทธิ์ฤทธานุภาพ
Has a taken with style.
ได้โชว์แล้วได้โชว์ดับแล้วนี่ไง
Two to the good.
นี่ไงนี่ ไงนี่ไง
They have breathing space.
สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับมหาเทพเราชิปใส่หนึ่งลูกไป
Well, the goalkeeper would have helped to make his mind up on how he was going to finish it.
ต้อง ขอบคุณ มาเลสครับ ดู replay ดู replay หน่อยก็ไม่ได้ อย่าหมั่นไส้เสียงหัวเราะผม นะ
Liverpool grab a couple of goals without reply.
ผมมีความ สุขครับ
It's two nil.
เออนานๆจะได้เ ล่นเกมแบบไม่ต้องมีแบบ
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
ความกดดัน อะไรที่ต้องแบบเสียลงเสียแรงไม่ต้องไปกดดันนะเล่นไป เลยครับเดี๋ยวแรงก็ reset แล้วเกมพักหน้าอีก
Winning belief one way and that losing feeling the other.
ไม่กี่กี่วันนะครับ ผม ถลุงไปเลยฮะถลุงด้วยความมันไปเลย <laughs> จับยาวเสียบอลไป ไม่ต้องกลัวเรามีมาโนลาสนี่โอ้โหหัวแดงจริงป่ะเนี่ยมาโนลาสอะดักได้หมดเลยให้ใหม่ให้ใหม่มาเลสออกไปซ้ายสุดครับมาคัสมาคัสยัดไปที่มาลูยานตอกมาที่
The message is clear. None shall pass.
มหาเทพมหาเทพโอ้
Tielemans does well to read it and intercepts.
ย ไม่ต้องกลัวเรามีมาโนลาสดักได้
Well positioned to make the interception.
ดักได้ทุกลูกกับมาโนลาสหัวแดง
Ndidi goes looking,
ไปมาเลส
and it's Lingard.
มหาเทพเข้ามาดิ double touch โอ้ยไม่ติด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 อ่ะโดนยาวโดนยาวโดนยาว
Sergio Ramos takes the lob option.
ไม่ผ่านมาโนลาสผมหรอก มาโน ลาสหัวแดงครับ
Marcos Alonso.
ไปต่อ ไปต่อโอ้โหเหลือสามนาทีวะอ้าว
Yeah, he's fouled him there.
อุ้ยเขาหัวร้อน <laughs> เขาเสียบผมอ่ะ ใจเย็นใจเย็นโอ้ย เสียบเสียบเสียบใจเย็นใจเย็น เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วว่าขอเปลี่ยนหน่อยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรองอีกคนนึงใช่ไหมนี่เลยมาต้าครับเฮียมาต้านะครับผมไม่ลงไม่ได้อีกคนนึงนะมารินอฟสกี้ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นมาราโดน่าดีกว่านะครับ <laughs> เอามาเลสออกไป มาเลสบอกว่าผมเพิ่ง เข้ามานะครับเปลี่ยนผมออกแล้วเหรอ <laughs> ผมเป็นตัวสำรองก็เปลี่ยนผมออกแล้วเหรอไม่เป็นไรตามแท็กติกเพื่อทีมครับ
Plenty of change of personnel. Manolas. Rashford.
คนนี้เปลี่ยนออกไม่ได้ครับมหาเทพให้มาราโดน่าขอชิปอีกหนึ่งลูก
Lingard. They are And he's delivered his first in new colours.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยท้องแข็ง ใจเย็นนะใจเย็นนะ เจ้าของทีมมาเจอก็อย่าหมั่น
Oh, Peter, it's a lovely piece of deception,
ไส้ผมนะ เอออย่าหมั่นไส้ ผมนะอย่าหมั่นไส้ผมนะแม่
shaping to whack it and then opting for a lovely little lob.
เกมมันลื่นมัน เข้าทางมันก็แบบโชว์ได้หน่อยนะครับผมซาเน่ซา เน่เจอมาโกสมาโกสมาโกสดึง
When the manager called on him, he was only too happy to repay that.
เสื้อโอ้ โหยิงแบบปั่น ก้อยนี่
That's how you make an impact as a sub. You're in place time and you can impose a presence and
<laughs> นอนหน่อยนอน หน่อย นี่ นี่ก๊อปปี้ พิกฟอร์ดมาใช่ไหม
best effect. What an introduction.
โอ้ชัยชนะ ครับของ
So that's it. It is all over.
ทีมรวมมามามาของผมนะครับกับโมเดล
Liverpool irresistible here, dominant,
มาเอาแชมป์นะครับผมมีผู้จัดการทีม
utterly ruthless.
โดยคุณมานะ
Only ever one result. To win. To summarise what we Away in central positions, and it paid off.
มาย้อนดูจังหวะ ที่ทำประตูได้อีกทีนึงนะ ครับเขากดข้าม replay เรามาดูเอง
For me, they were persistent and ruthless.
ก็ได้อะมาดูจังหวะนี้ โอ้โห
Before we go, many thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
slipping shot ของมหาเทพ ครับ ปั้น ปั้นมหาเทพมากกว่าเพื่อนเลยวันนี้
good afternoon.
แหม ดูครับทำชิ่งไปแล้ว อันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวนะครับ ยิงไปไหนก็ไม่รู้นะจะจ่อเลยนะครับ อันนี้จังหวะได้ประตูของมารุยานนะครับแหมลุงแกเสียดายไปทำผมสั้นมาซะนี่นะ ผมชอบเวอร์ชั่นหัวฟูมากกว่า <laughs> มารุยาน มารุยานไหนพี่ มารุยานเฟรนี่อ่ะไม่มีใครรู้ไม่รู้จักกันเหรอ <laughs> เผื่อเผื่อมีคนไม่รู้จัก นี่จังหวะมหาเทพหลุดไปนะครับ แล้วก็ชิปเพื่อชาติครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยมันไส้เสียงของล้อตัวเองว่ะ นี่ โอ้โห แล้วลูกสุดท้ายก็ชิปได้อีกลูกหนึ่งนะครับ มาราโดน่า ไม่มีอะไรมากครับผมก็สนุกขำๆนะครับ พยายามที่จะให้ทุกคนอารมณ์ดีนะครับ ก่อนที่เกมจะเปลี่ยนภาคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแมตช์เดียวพอนะ เพราะว่าแต้มมันได้น้อยนะครับ ถ้าจะเล่นให้ครบ ห้าพันห้าร้อย แต้มผมว่านู่นแหละครับผมเล่นยันพรุ่งนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way.